ป้าก็เคยเฮ็ดเอาแนวกินไปให้กินเดะอยู่โรงบาลน่ะ ลักเอาไปให้กินเดะ
พี่สาวใส่ร้ายตลอดเลยเขาไม่ได้หวังดีเขาต้องการให้น้องเขยกินเนื้อสัตว์คนเรามีโรคประจำตัวมันป่วยมานานแล้ว
ปฏิบัติธรรมแล้วบัดนี้เข้าศาสนาศาสนาพุทธอยู่แต่ว่าเขาปะตั้งปฏิภาณกินเจตลอดชีวิต
แฟนแกก็กินเจด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ผู้ไม่กินเจนำกันคือกัน
เข้าลัทธิไอ้นี่กินเจด้วยกัน
แต่ว่ากินเจ เลา เลากินเจนี่คันแม่นเมียบ่อยู่น่ะตามเห็นเนาะป้าก็เคยเฮ็ดเอาแนวกินไปให้กินเดะอยู่โรงบาลน่ะ ลักเอาไปให้กินเดะ ปิ้งเนี่ยไปมื้อหนึ่งเท่อนี้เดะไปให้เลากินอยู่ในโรงบาลตอนช่วงหลังหลังเลาสิตายมานี่ล่ะ
อืม
เอาลักเอาไปให้กินโลดแหล้วเหลือโตนเนาะเราโทรมาเนาะ
กินแต่ผัก
กินแต่ของเจเลาก็สิบ่มีแซ่บตั่ว โตเลาป่วยเองเลาว่าน้าบ่าวเจ้าก็กลับคืนกินนี่ซะเปยังก็สิเกรงใจเมียคือว่านั่นล่ะ
แล้วว่า
แต่อั่นเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิส่วงสิเซากินโลดเปยัง แม่นจั่งใดห่านั่นเจ้าเซาเจ้าส่วงก็สิดีขึ้นอยู่ตั่ว
ที่เราเอาไข่เอานมมาไง
อั่นกินบ่ได้เมียอยู่
มาโรคแล้วอยู่ในสภาพแบบว่าโทรมอะเนาะขาดสารอาหารเราประเมินแล้วค่ะ
ขาดสารอาหาร
ขาดสารอาหารแบบค่อนข้างรุนแรงเลยแหละ ผิวนี่บางไข่ขาวในเลือดนี่ต่ำเยอะเราก็เลยออกมาประเมินประเมินแล้วก็เอานมเนาะมีนมมีไข่อะไรมาเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะอ่ารักษาเรื่องของภาวะขาดสารอาหารนะคะแต่ว่าเขาปฏิเสธเนาะ
ที่เราทำเนี่ยคือเราพยายามทำให้โลกสันติภาพเป็นสันติสุขนะ
อืม
ให้คนเป็นคนดี
อืม
ไม่ได้สร้างภาพภาพพจน์หรือลัทธิหลอกลวงอะไรอย่างที่กล่าวหาใช่ไหม
อืม อืม
นั่นแหละคือทีนี้มาได้ยินข่าวพี่สาวพูดออกมาเราก็เสียใจมากเลย
อืม อืม ก็ไอแล้วได้แล้วที่ว่าเขาบอกว่าได้บังคับสามีอ่ะให้ให้ให้กินเจอะ
โอ้ยเรื่องไม่จริงพี่สาวน่ะใส่ร้ายป้ายสีน้องตลอด
เราไม่ได้บังคับสามีใช่ไหม
ไม่จะบังคับทำไมถือว่าเรามีลากบุญ
อืม
ลากบุญใครลากบุญมันถ้ามันบังคับกันได้แม้แต่ลูกเต้าก็บังคับได้นะสิ
อืมแล้วว่าเอาเงินไปทำที่ว่าเอาไปทำนั่นเขาน่ะมันจริงไหม้
โอ ยคนอิจฉาริษยาเขาจะพูดใส่ร้ายยังไงก็ได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับที่ตัวเรา
อืม
ทำเฉพาะ แรงเรามีศรัทธามีเท่าไหร่ก็ทำไปเท่านั้นเราไม่มีขนาดจะเอาไปทำอย่างนั้นได้มากมายหรอกเรื่องเงินทองนะเราไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่หรอกพี่สาวใส่ร้ายตลอดเลยเรื่องน้องกินเจกินอันนั้นอันนี้เขาเขาไม่ได้หวังดีเขาต้องการให้น้องเขยกินเนื้อสัตว์คนเรามีโรคประจำตัวมันป่วยมานานแล้ว
อืม
มันถึงเวลาที่เขาทนไม่ไหวแล้วเขาเป็นไอ้งูสวัสด์กินลึกๆน่ะ
อื ม
แล้วเขาก็เป็นวัณโรคนะกับโรคมิดีออย
คือหลายโรค
ใช่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ